สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Zenlessonezero นะครับวันนี้มาอยู่กับน้อง Miyabi ตัวละคร rank S ตัวใหม่ล่าสุดตู้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมไม่ได้เล่นนานเลยนะกลับมาเล่นเพราะว่าน้องเข้าตู้มาเลยนะครับ เป็นที่จับจองเรียบร้อยตอนนี้เหลือเวลาอีก30วันใครยังไม่ได้สุ่มไปเลยครับโคตรเก่งโคตรดีนะครับโคตรเท่นะ
殴り込みか。
ตัวนี้นะครับ
私は
ก็วันนี้ผมอัพ
この道義を貫き通す。
stack ได้มาประมาณนี้นะเน้น Attack นะครับกับ cri rate cri damage นะครับ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ถือว่าสุดอยู่สุดอยู่แต่ก็ยังไม่สุดนะ ยังเหลือนี่ครับยังอัพไม่ได้ทรัพยากรไม่พอนะครับ skill ก็เน้นเป็น skill 1ครับ skill 1แล้ว skill E แล้วก็ skill ulti นะครับเน้น3 skill นี้นะครับค่อนข้างแรง แผ่น disc ก็ใช้เป็นแผ่น disc ใหม่ครับตัวนี้ถ้า2ชิ้นบวก cri damage 16% นะครับถ้าครบ4ชิ้นเนี่ย เมื่อ Anomaly มากกว่าหรือเท่ากับ15แต้มนะครับผู้ใช้จะมี cri damage เพิ่มอีก 30% นะเมื่อทำให้ศัตรูใดก็ตามนะครับ ติดเอฟเฟกต์แช่แข็งนะครับ พอน้ำแข็งแตกเนี่ยบวก cri rate ไปอีกนะประมาณนี้ แล้วแผ่นรองผมก็2ชิ้นใส่ cri rate นะครับ ส่วนช่อง4ผมใส่ cri rate ครับจะเน้น cri rate เยอะหน่อยนะเพราะว่าน้องเนี่ย การปั้นน้องนะครับ ยิ่ง cri rate เยอะนี่ครับยิ่ง cri rate เยอะ ถ้าติด การสะสม Anomaly เนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ จะคิดแยกจากความชำนาญ Anomaly นะตัวนี้นะให้เป็นเน้น cri rate แทนนะครับความชำนาญไม่ต้อง ความชำนาญกับการควบคุม Anomaly ไม่ต้องไปสนใจนะครับประมาณนี้วันนี้ผมจะมาเล่นกับทีมฟรีให้ดูครับทีมฟรีก็คือ ลูซี่กับไปเปอร์นะ ทุกคนน่าจะมีอยู่ละเป็นตัวละคร4ดาวนะครับซึ่งไปเปอร์เนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรอัพครับแต่ผมอะ อัพครึ่งๆกลางๆนะครับอัพแบบกีกี้มากดูดิทุกอย่างอะ แผ่น disc ก็แบบดูครับยังไม่เต็มนะครับคือแบบ ลวกๆมากนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าน้อง Miyabi นะค่อนข้างอัพเต็มอยู่มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ โอเค คือ ที่ต้องมี2ตัวนี้เพราะว่าต้องมีตัว Anomaly ตัวหนึ่งเอามาปั่นครับเอามาปั่น Anomaly ให้ติดนะครับเพราะว่า skill ของ Miyabi นะครับเมื่อเกิดทำให้ศัตรูแช่แข็งแล้วอ่ะจะได้ stack นะครับ คือน้องอ่ะถ้า stack ครบ6นะครับจะสามารถชาร์จฟันได้แล้วก็จะแรงมากนะครับ แรงแบบ นี่ครับ ชาร์จฟันขั้น3นี่คือ 4,000% นะ คิดดูครับโคตรโหดนะครับ ซึ่งการจะชาร์จฟันได้ต้องเก็บ stack ให้ครบ6 stack นะวิธีการเก็บ stack ก็คือต้องทำให้ skill ศัตรูนะครับติดแช่แข็งนะครับ ถึงจะได้2แต้มนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือพอแปะได้เสร็จเนี่ย ให้เอาธาตุอื่นมาปั่นครับจนติด disorder นะครับจะได้อีก2 stack นะครับผม แล้วก็ถ้าใช้ ulti เนี่ยจะได้3 stack นะครับ ประมาณนี้นะ กับกด skill EX นะครับจะได้2 stack ทันทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลย ต้องเอาไปเปอร์มาปั่นครับ เป็นตัวละครที่ติด Anomaly ได้ดีนะครับ นะ แล้วก็ passive อีกอย่างหนึ่งของน้องก็คือ แป๊บหนึ่งเนี่ย เมื่อมี skill เมื่อมีตัว support อยู่ในทีม หรือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันเอง ซึ่งผมไม่มีนะ ผมก็เลยต้องใช้ตัว support นะครับ ความเสียหายของท่าชาร์จฟันเนี่ยจะแรงขึ้นอีก 60% นะครับ แล้วก็ เมื่อในทีมทำให้เกิด disorder นะครับ จะได้รับ 2 stack เห็นไหม คือถ้าเราไม่ใส่ทีมเดียวกันหรือว่าตัว support จะไม่ได้ 2 แต้มนี้นะครับ แล้วก็ การฟันเนี่ย การฟันชาร์จเนี่ยจะมองข้าม 30% ของการต้านทานความเสียหายน้ำแข็งไปอีกนะครับ คือยังไงก็ต้องมีทีมเดียวกันไม่ก็ตัว support ซึ่งผมไม่มีผมก็เลยใช้ตัว support แทนนะ support ก็เป็นน้องลูซี่นะครับ buff ATK ให้นะครับ
邪悪無本。
ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดู วิธีการเล่นก็ โผล่ไปก็ฟันครับ ฟันให้ติดน้ำแข็งนะครับ พอติดน้ำแข็งเสร็จก็เอาตัวอื่นธาตุอื่นมาปั่นให้ติด disorder นะครับ stack น้องครบก็ชาร์จฟันครับ ชาร์จฟัน พอชาร์จฟันเสร็จก็เอาตัวอื่นมา ทำ combo ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่นห้องนี้ให้ดูนะครับสถิติที่ดีสุดก็คือ2นาที12นะครับ มาดูกัน อันนี้บอกเลยว่าชั้น 7 นะ ชั้นสูงสุดนะ Critical Noob นะครับ มาดู โอเค อันดับแรกครับ เอา Miyabi เข้าไปปั่นให้ติดสถานะนะ พอติดสถานะก็เอา ลูซี่ มาแปะต่อนะครับ ไม่ใช่ดิ ไปเปอร์ครับ เอาลูซี่ buff damage ไปก่อนนะครับ
その機を逃さ
แล้วก็เอา Miyabi มาปั่นครับ ดูครับ แป๊บเดียวก็ติดสถานะนะ ถ้าเป็นมอนกีกี้นะ แบบนี้ แบบนี้ครับ แล้วก็โอเค3 gauge ก็ชาร์จครับ แล้วก็ลูซี่มาปั่นครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ แทบจะไม่ต้องรอติด disorder เพราะว่ามอนมันตายก่อน ถ้าเป็นพวกบอสก็ต้องทำตามที่ผมบอกนะ ให้ติดสถานะน้ำแข็งก่อน อันดับแรก ติดยังไม่ติดครับ2 gauge ละ เดี๋ยวติดน้ำแข็ง ติดน้ำแข็งเสร็จ เอาลูซี่มาปั่นครับ ลูซี่มาปั่นเพื่อติด disorder นะ เราจะได้เก็บเกรดน้องให้ครบ ติด disorder ละโอเค เกรดเต็มครับ มาถึงชาร์จครับ แล้วเอามาปั่นต่อ
刀はさや。
ปั่นต่อครับ ปั่นต่อ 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 ให้ติดสถานะ โอเค ลูซี่มา แล้วก็ติดน้ำแข็งนะครับ ทำให้ติดน้ำแข็งครับ จะได้เกิด disorder ครับ โอเค disorder เกรดเต็มครับ มาครับ ลูซี่ปั่นต่อครับ แบบนี้ครับ เล่นง่ายนะทีมเนี้ย
アクセル全
ลูซี่ พลังงานยังไม่มานะครับ กด ulti ไปก่อน โอเค ติด disorder อีกละ เนี่ย มันก็จะเก็บเกียรติได้เรื่อยๆครับ เล่นง่ายนะทีมเนี้ย เป็นทีมฟรีที่เล่น แนะนำเลยครับ แล้วก็ ulti มาก็กด ulti ครับ
勝利を上となし、狂乱はこれに次ぐ。
โอเคติดน้ำแข็ง เกตมานะครับ แล้วก็เอาไปเปอร์มาปั่นต่อครับ ปั่นต่อครับ ปั่นต่อครับ
シートベルト締めとけ。
โอเค มาครับ Miyabi มา skill E 2รอบ
最先と行こう。
แล้วก็ชาร์จครับ นี่ครับ เล่นง่ายนะทีมเนี้ย เป็นทีมแนะนำเป็นทีมฟรีนะ มาดูว่าจะถึง2นาทีไหมรอบนี้ ไปเปอร์ปั่น ไปเปอร์ปั่น ไปเปอร์ปั่นไม่ได้ โอเค ต้องใช้ skill น้องแล้วล่ะ หลบ แล้วก็ชาร์จครับ มาครับ ไปเปอร์ปั่นต่อ ไปเปอร์ปั่นต่อ
このラウンドも
2 นาทีหน่อยๆว่ะ โอ้โห ไม่ตายอีก ulti มาพอดี ไป จัดการครับ2นาที10กว่า ประมาณนี้ครับ2นาที10หน่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอีกหอหนึ่ง ค่อนข้างโหดอยู่ อันนี้หอหนักสุดนะ อันนี้ขนาดเล่นกับตัวละคร4ดาวนะครับ โอเค มาดู อันนี้ครับ ชั้น8นี่นะครับ มาดูกัน เอา Miyabi ไว้หน้าก่อนนะครับ
私は
Miyabi ไว้แล้วก็สลับกัน
この道義をつ
あら、勝ちまくってやりますわ。
บอกเลยถ้า แบมบูผมใช้เป็น Son of Caledon นะครับ เพราะว่าเรามี Son of Caledon 2ตัวนะ โอเค คือถ้าเราอัพไปเปอร์แบบดีๆดิสดีๆเนี่ย จะสามารถแปะได้ดีกว่านี้นะ ผมแบบอัพแบบไม่ได้อัพมาบอกเลย ลวกๆมากครับ
パイパー
เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่กดผิด ต้องเอาลูซี่แปะ Attack ก่อนครับ แปะ Attack เสร็จก็ลูซี่นี่คือแทบไม่ได้เล่นแบบเอามาแปะอีก โอ้มาครับลูซี่ตัดไป หลบ โอเค skill E ไป มาครับ มาครับ มาครับชุลมูนครับ แล้วก็เอาไปเปอร์มาปั่นครับ ไปเปอร์มาปั่นให้ติด disorder ครับ
あれ、待ってくれ。
มาครับ แล้วก็ชาร์จขั้น3ไป
はあ、
ulti ไปครับ
勝利を上となし、騒乱はこれに次ぐ。
โอเค แล้วก็ชาร์จขั้น3ไปครับ
刀は
ชาร์จขั้น3ไป
シートベルト。
แล้วก็มา แล้วก็ชาร์จครับ ชาร์จครับ ไม่น่าถึงนาทีนะรอบนี้ ulti ไปเลยครับ
このラウンドもオーライ。
โอเค51 นาทีพอดีนะครับ โอเค เป็นไงครับ เซตนี้ เซตสายฟรี กับสายโหดนะครับ ผ่านหอแบบ ภายในไม่ถึงนาทีอ่ะ เป็นไงครับ ดีไม่ดีไปจัดนะครับ เพราะว่าผมใช้อาวุธประจำตัวนะ มันเลยเรืองแสงแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ